ในวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่เพิ่งจะทำการ release ไปได้ไม่นานกับเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Demon Piece เรามีเผ่า แล้วเหรอ เรามีปีก เราบินได้ เรากระโดดได้หรือเปล่า โอเค กระโดดได้แต่บินไม่ได้แล้วถ้าปีกไว้ทำไมอะ เกมนี้ทำเรางง เกมนี้มีอะไร เกมนี้มี stat เกมนี้มี shop นะฮะ ปกติไหมอะ อู้ผลพุดด้าว่ะทุกคน ผลพระมาเลยอะราคา 1,649 Robux แพงแพง มีใส่โค้ดด้วยเหรอ เดี๋ยวนะฮะ ขอเวลาไปหาโค้ดแป๊บนึงได้มาแล้วฮะ ส่วนใหญ่โค้ดที่ได้มาเป็น boost ส่วนใหญ่เลย แล้วก็ อ้าวให้เดทำไมเรากลายเป็น อันนี้เหรอล่ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเราอะ บุ๊บป่า เขาคุยด้วยหน่อย โอเคนะจ๊ะ ให้อะไรอะ Defeat Bandit ช่างคลาสสิกซะเหลือเกิน พวกนั้นใช่หรือเปล่า อาจารย์อย่าโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาสวนมาสวน เดี๋ยวเกมนี้สวน ปกติจะเป็น NPC ยิงก็โง่ไม่ใช่เหรอ ได้นะฮะบางอาจสวนเหรอฮะ โอ้โอ้ อย่าเก่งมันอย่าเก่งได้ไหมล่ะ จะอย่าตกใจดิ เอ๊ ถ้าตกใจคนตกใจตั้งแต่เห็นเพื่อนโดนต่อยแล้วปะวะ มาไปเลยหมัดเขียวอือนี่นะหมัดพิโกโลข้อแรง อย่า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  ข้างบนนั่นคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ใช่เหรอ ไอพี่ให้ quest คนนั้นอยู่ไหนวะ ทางนี้หรือเปล่า ประเดนี่เราเสียเวลาหาพี่ตั้งนาน สรุปคือพี่อยู่นี่ไง คือใครอะ เลเวล35บวก ไม่น่ามาเลย อยากได้ดาบอะ ขอดาบโอ้หีบ หีบก็เอา ขอดาบ นี่คือใครอะ Demon Fruit Shop นี่เหรอที่ต้องการ เอามาสิ เริ่มต้นที่ 5K แพงจัง โอ้โห บางอันไม่มีขายด้วย และตอนนี้ดีสุดคือผลบุดด้าเนี่ยเหรอ <laughs> ไม่มีสุ่มละฮะสวัสดี ครับพี่ใช่ไหม เอามา สู้กับใครฮะ leader ของ bandit คนไหนอะคนนั้นเหรอ คงใช่แหละ เขาเดินอยู่คนเดียวแบบ alone จะจัดเหงาแล้วพี่ชายเพื่อนไปไหนหมดลูกน้องอยู่ ฮะเมื่อกี้มันไม่ใช่แล้ว เอาใหม่สิอย่าอย่าอย่า เมื่อกี้ทำอะไรเราเอาจริงแล้วนะเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ฮะเนี่ยทำไมพี่ชายเก่งโคตรขนาดนี้ มันต่างกันขนาดนั้นได้ไง damage เราเข้า7มันเข้าเรา30มันต้องมีอะไรผิดพลาดที่ตรงไหนสักที่หนึ่ง แต่เราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ เราจะสู้ใหม่อีกทีหนึ่ง ได้แล้วสู้3รอบ จะบ้าตาย ทำไมเราถึงกากกว่าเขาอ๋อ ลืมอัพ stat นี่หว่า เราไม่มีดาบเลยฮะ อัพไปที่อะไรเดีย strength หรอหวังว่ามันจะ reset ได้นะ เอาไปที่ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เพราะเรามีแค่เท่านี้ เราคือหมัดแบบรุ่นๆเลยอะอ้าว จะเอาหีบซะหน่อยโดนขโมยไปหยิบแล้ว ไปที่อื่นแล้วสักทีเวล16แล้วฮะสวัสดีพี่ชาย เมื่อไหร่จะให้ดาบผมล่ะ อยากได้ดาบอะมีดาบไหมแถวนี้มีดาบตกไหม มีแต่หีบอะหีบมันคุ้มที่จะเก็บไหมอะ มันให้ของดีหรือเปล่าอ่ะ หรือเราจริงๆเราไม่ควรเก็บหีบวะ แต่เราเห็นหีบมันเยอะมากเลยนะใน map เนี้ย อ้าวพอบอกหีบเยอะแม่งไม่เจอหีบแล้ว โอเค เก็บมาข้างบนใช่ปะจัดไปโอ้โหว้าวเราแดดได้โคตรเท่ พวกพี่เก่งหรือเปล่าเราน่ะเก่งนะจ๊ะอย่าโอ้ย damage เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ได้มองเลยแต่เราเก่งโคตร นี่แซ่ความเป็นจริงของเรา อ๋อถ้าเรามีดาบนะ เราคงเก่งกว่านี้แต่มันไม่มีดาบอะแด้ หายไปตอนไหนอะ หีบอีกแล้ว เอามา อยากได้ดาบครับมีใครขายดาบบ้างตกใจอะไรเล่าขอซัดหน้าหน่อยได้ไหมล่ะมาสักที2ที3ที4ที5ที6ทีโอ้ยเกือบตาย สักทีเอาอย่า เราเห็นที่มุมขวาเรามีท่าใหม่ smart กดตัว Z ขอลองได้ไหม นี่นะว้าว ไม่ใช่แล้วแม่งเอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยอันนี้มีอะไรฮะ นี่ใครอะเอ็ดดี้ เอ็ดดี้คือ shop เอ็ดดี้ให้อะไร โอ๊ย มันต่อยแล้วมันหนีอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเห็นเอ็ดดี้ให้ของที่เราต้องการไม่ใช่เหรอเอ็ดดี้ให้สิ่งที่เรียกว่า ดาบว่า iPad นี่คืออะไรอะ เดี๋ยวนะมันทำอะไรได้อะ โอ้จริงดิ ไม่เพิ่ม stack อะไรเลยเหรอ อ๋อเพิ่มเลือด 20% แล้วก็เพิ่ม movement speed อีก 10% และต่อมาก็คือสิ่งที่เราต้องการนี่แม้ว่ามันจะเป็นดาบราคา 5K ก็ตามเราก็เอาโคตรแพงแต่อยากได้อะดิ ลองฟันหน่อยสิ วงเช็ค5เยอะแบบเมื่อกี้มันไม่ใช่แล้วว่ามันไม่ใช่ ย่าย่าย่าโอเค นี่นะนี่นะโอเค มันมีอะไรผิดพลาดที่ตรงไหน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เรา restack ได้ไหมเรามีดาบแล้วว่า <laughs> เราไม่คิดเลยว่าดาบมันอยู่ข้างบนนี้นี่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็เราคงไม่ลงกระหมัดไปหรอก damage ของแรงขึ้นแล้วใช่ไหมเนี่ย ยา16ดีขึ้นนิดนึงยาหูว่าชิงชงพางชิงตายไปใส่น้องตัดหัวขาดผู้ต่อสู้ของเจ้าคือใคร ยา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 เฮ้ยโอ้ย โอ้ยแรงนะเราจะเละแล้วว่ะ ในครั้งนี้แหละจุ๊บจิ้งเจ้าผู้ เราใช้ได้ดีหน่อยเนี่ยพระเจ้าค่ะ ได้เวลาเปลี่ยน quest สักทีเปลี่ยน quest นะฮะให้เป็นสู้กับใคร ข้ามาเพื่อสังหารเจ้าอยู่ไหน ฝั่งซ้ายเหรอมีอะไรเปล่า มีผลไม้ซ่อนไหมแบบตกจากต้นไม้เงี้ยไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่เป็นไรอยู่นั่นเหรอ <laughs> เอ็งเก่งหรือเปล่าบอกมาแค่นี้ว่าเก่งหรือเปล่าเรามีท่าใหม่นะโว้ยคัดอย่า เฉยๆ อย่า จริงจังจริงฟันธรรมดารู้สึกว่าแรงกว่ามันอะแรงโคตรเดี๋ยว คัดมีมันเอา stun เหรออาจจะของดีก็ได้คัดเฮ้ยทำไมเวลาเกิดแต่ละทีต้องมาเกิดตรงเนี้ยเกิดโคตรไกลยกสองไอ้น้องเรานี่แหละของจริงอย่าเฮ้ยมันมีท่าแบบเราเลยเชี่ยนี่แน่ ว้ายอมแพ้ไปซะยอมแพ้ไปซะเซ่อย่ามาหยุด อะไร โอ้ในตอนนี้ quest มันชี้ให้ไปนู่นแล้วอะไปไหนวะน่ะ เกาะใหม่เหรอ เราดูแผนที่ได้ปะมันมีแผนที่อยู่นะ ตอนนี้เราอยู่เกาะอะไรเอ่ย เรื่องหนึ่งนี่แหละมั้ง อันซ้ายน่าจะเป็นเกาะบากี้นะฮะ ถ้าตามเนื้อเรื่องเนาะ ก็คือไปตรงนู้นด้านซ้าย แต่ว่าข้างบนน่ะ จำกันได้ไหมตอนแรกที่มันมี NPC ข้างบนนั้นที่บอกว่าเลเวล35 ค่อยมา ในตอนนี้เราเลเวล36 แล้ว เราน่าจะขึ้นไปได้แล้วพอดีเรา 35 แล้วนะ Orange Town เอาสิให้ไปไหนอะตรงนู้นเหรอ อ้าว มันก็ที่เดียวกับที่เราต้องไปนี่นา โชคดีนะสิ มุ่งหน้าสู่เกาะถัดไปดีกว่า แม้แต่เรือก็ขาย ไม่มีเรือฟรีสักอันเลยเหรอ อันนี้ speed 35 <laughs> โอเค เอาอันนี้แหละ จุดเริ่มต้นของโจรสลัดมันก็ต้องเรือนี้แหละ ไปเลย speed 35 ก็ช้านะเนี่ย วิฮ่าฮ่าวิฮ่าฮ่าวิฮ่าฮ่าจะถึงอย่างนี้อ่ะ Orange Town ถึงแล้วประเด คุยกับคนนี้ อันนั้นคือ quest 35 ของคนนู้นใช่ป่ะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดประเด ให้แค่นี้เหรอ มันคือ EP ฟรีๆนี่หว่า ของดีขอบคุณฮะ อันนี้คือ quest ของเมืองนี้ใช่ไหมเอามา เราต้องหาใครวะ พวกนี้แน่ๆ เอาเลนไพแลนด์โจรสลัดสีส้มย่าว้าเราเก่งกว่าเว้ย คาร์ดบินไปซะ ไม่โดน แต่ตอนนี้แรงก็ข้อเลยเนี่ย ไอ้มันทำท่าเหมือนเราเลย อย่าอย่าอย่าทำไมบนหัวเราถึงมีบากี้ขึ้นมาล่ะสวัสดีบากี้สู้ได้ปะมายังไงไม่รู้มาอ้าให้มันมีผลไม้ปีศาจ อีกแป๊บหนึ่ง อย่าบากี้มันด้วยเท่าไหร่ กว่าจะได้เปลี่ยน quest ตั้งแต่หมด buff คูณทุกอย่างมันดูช้าไปหมดเลยอะไปสู้ใครอะ บากี้เหรอ เราสู้ได้เหรอวะ เรารู้สึกว่าเราสู้บากี้ไม่ได้นะ นี่นะนี่นะแต่ก่อนหน้านั้น เราดูท่าใหม่ของเราดีกว่า มันคือท่าดาบท่า X step อยู่นะโคตรเท่ว้าแต่แรงไหมอีกเรื่องหนึ่ง ลดไปแค่ข้อเดียว แต่เท่นะ ดีฝ่าแล้วท่าคัดอะท่าคัดมันแค่แบบเนี้ย อุ้ยแต่รู้สึกในด้าน damage ท่าคัดมันแรงฝ่าแฮะ มาบากี้โดนท่า X เราหน่อย ย่าเข้าไหม อะเด ฮะ เดี๋ยวนะ สู้ไงอะ ตบตีบากี้ไม่เข้า อย่าบอกนะว่าเราต้องใช้ผลไม้ปีศาจนะไม่จริงใช่ไหมอะ โอ้โห แต่ถ้าจะให้ซื้อมันมีอยู่แค่2ผลนะ ก็ต้องซื้อสปริงนี่แหละ อันนี้เราที่ถูกไหมฮะว่าเราตีบากี้ไม่เข้าอ่ะ มีทางเดียวคือใช้ฮาคิใช่ไหมตามเรื่อง แต่ฮาคิเอามาจากใส่ สปริงก็สปริง 7K เลยนะ จัดมา มีผลไม้ปีศาจแล้วท่าแรกคือสปริงน็อกสปริงน็อก เบาโคตรอะแล้วตีธรรมดาไม่ได้ด้วยเหรอเอาจริงปะเนี่ย โอ้โห พี่ชายเครียดเลย ความคุ้มค่าของสปริงน็อกอยู่ที่ไหน เดี๋ยวลองใส่กับบากี้หน่อย สปริงน็อกเข้านี่ไง มันต้องใช้ผลปีศาจสู้อะแย่แล้ว ทุกคนฮะ งานหยาบแล้วไง ดอกละ20เอาวะ มันต้องชนะแหละสักทางหนึ่งอะมา บากี้ มีอยู่ท่าเดียวคือ Spring Knock เนี่ย จัดมาซีแล้วก็หนี มันคือ movement move speed อย่าคิดว่าเราขี้ขลาด เพราะเราตีธรรมดาไม่ได้ นี่แหละ27แล้วเหรอ อ๋อ เมื่อกี้คือ critical แรงสุดๆไปเลยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยมันกระโดดใช้ได้ไหม ได้ซะด้วยแต่โดนไม่คุ้ม อันนี้ไม่คุ้มละ ไม่ได้ ไม่ควร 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 ทุกคนอย่าทำตามนะฮะ บากี้ท่าเยอะจังวะ เฮ้ย มีคนมาช่วยเราหรือเปล่า โอ้เขามาตีบากี้ว่ะ เราจะได้ quest ไหมเนี่ยทำไมเขาบินได้อะตอนแรกเราก็น่าจะบินได้ใช่ไหม เราเคยมีปีกแบบเขา โว้โหได้ quest อ้าวหายไปเลย เราอยากเดินเรือฮะ เราจะไปดูที่ที่อื่นบ้าง เรารู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้เลย แล้วเราก็ต้องการเรือเทพๆสักหน่อย 1,500 เบลีจัดมา เทพขึ้นนิดนึง เมื่อกี้มันเขียนขึ้นว่าเชลทาวอะฮะนี่ใครนี่ใคร มาลีนคุยได้เฉย เฮ้ย อันนี้ เมื่อกี้มันขึ้นว่าจอยมาลีนซะงั้น เราเป็นโจรสลัดไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดเราเลือกเป็นทหารเรือน่าจะมาที่นี่ไหมโอ้โห มอร์แกน สู้ได้ไหม สู้ได้ อยากลอง quest มอร์แกนจัง ขอลอง quest หน่อยได้ปะสู้กับมอร์แกนใช่ไหมอะใช่ นี่ไง อย่าโอ้โห100ท่าเยอะอีกด้วย มาเซ่เออจ้าจ้าจ้าเฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยเดี๋ยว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 เราต้องการปีศาจด้วยผลไม้ปีศาจ เอาใหม่ เอาใหม่ ผลไม้ปีศาจ26 <laughs> แรงขึ้นมาแค่6เองโว้ย มอร์แกน เหลือ3แล้วนะ มอร์แกน เหลือ3แล้วนะ เห็นเลือดตัวเองไหมเนี่ย ยอมแพ้ได้แล้วนะมอร์แกน ไม่ยอมแพ้กลับบ้านเก่านะเว้ย กลับนะเว้ยอย่าชื่ออะไร ชื่อเกาะว่าอะไร โรกทาว Bounty Hunter คืออะไรฮะ จอยเลยกำลัง teleport ไปอะ ไม่จอยไม่ได้ เนี่ย ซอสอีกแล้ว long sword คาตานะเอ้ยอยากได้คาตานะแต่ long sword ก็เท่ แต่เงินเรามีแค่ 1,800 what เงินให้ไปไหน มันคือให้เราจ่าย 10,000 เบลี โอ้โห เราจ่ายไป 10,000 เบลี แต่เราเข้าไปในไหนไม่ได้เลยอะเอาทำไมอะตะกี้มันไม่ให้เราเข้าอะตอนนี้มันขึ้นว่าเงินหมดไปแล้วอะแต่ตอนแรกเราจ่ายไปแล้วมันไม่ให้เราเข้าอะ เกมเมื่อไหร่ที่ฮะ gun machine อันนี้คือขายปืนเหรอ cannon ก็เท่ปืนมันดีไหม เฮ้ย random นี่คือที่เราต้องการไม่ใช่เหรอ เจอแล้วเลเวล65 บวก เอาละฮะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างกับ Demon Piece ทุกคนรู้สึกสนุกกันหรือเปล่า ก็ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดติดตาม และเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย